เอโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะฮะ เป็นเจ้านี้เลย STALLION SM150 ปี 2020 นะครับ ลูกค้านะ คันนี้สวยๆ สภาพใหม่กริบเลยนะฮะ ชุดสีตัวถังนะ เป็นสีดำสวยๆ แบบนี้เครื่องยนต์ 150 cc นะ คันนี้ได้ระบบสตาร์ทเท้ามาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ลูกค้า ท่อได้มาเป็นท่อเดิมโช้คเดิมนะครับผม รถสวยสภาพดีมากๆครับ ลูกค้าเลขไมล์แค่หลักพันโลนะฮะ ดอกยางหน้าหลังมีมาให้แบบเต็มๆครับผมใช้งานได้ยาวๆเลยล้อเป็นล้อซี่ลวดโครเมียมแบบเงาๆนะฮะ เครื่องฝั่งนี้สะอาดกริบเลยนะ รถอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะครับ เป็นเรื่องปกติของรถมือ 2 เลยนะฮะ แต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆเลย โซ่สเตอร์สะอาดกริบครับผม คันนี้ได้มาเป็นท้ายเดิมนะครับ ลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันหน่อยดีกว่านะครับผม เลขไมล์เจ้าคันนี้นะครับ ลูกค้าอยู่ที่ 8,100 โลเท่านั้นครับผมนะ เรามาฟังเสียงท่อกันหน่อยดีกว่านะฮะ สตาร์ทง่ายๆเลยนะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับผม เจ้าคันนี้คือพร้อมขับขี่ใช้งานเลย คันนี้นะฮะ มีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะฮะ หากใครสนใจนะครับ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลยครับ